สวัสดีค่ะ มาซื้อรถเหรอคะ อ๋อ คันนี้ใช่ไหมคะ มาจากไหนคะพี่
ตกเมืองชัยนาทครับยังอยู่ชัยนาท
อ๋อ อ๋อ นี่ ลูกค้ามาซื้อไปแล้วนะคะคันนี้ ซื้อไปขี่เองเหรอคะ หรือว่า
ให้ลูก
อ๋อ ให้ลูก นี่ นี่ทุกคนลูกค้ามาซื้อรถแล้วนะคะ ตอนนี้ที่ร้านจะเหลือแค่มีโอคันเดียวแล้วนะคะ ทุกคน คันนี้ก็ 125 125X นะคะ ไปแล้ว หายากแต่เราหาได้นะคะ นี่ลูกค้าก็มาซื้อมาจากอำเภอเมืองเลยนะคะ นี่ วันนี้ร้านเปิดนะคะ ทุกคนโซนคลองถมก็เปิดนะ ใครที่แบบว่าอยากมาหน้าร้านก็มาได้เลยนะคะ มาดูรถได้นี่ ตามมาจากไหนๆนะคะพี่ ตามมาจากใน TikTok นี่ ลูกค้าตามมาจากใน TikTok นะคะ พี่ชื่ออะไรคะ อ๋อ
เป็นตำรวจ
อ๋อ ได้ค่ะ นี่นะคะ ทุกคนลูกค้ามาซื้อรถแล้วนะคะ ใครที่อยากมาซื้อรถนะคะ มาดูได้ที่หน้าร้านเลยจ้า
ดูล้อเหอะอะไรนะล้อ